กับหายครับผม กับหาย จุดที่ไม่มีร่องรอยนะครับ ใส่มั่วๆ ไป โอ้ย เรียบร้อยครับผม ใส่บิ๊กโก้มาแล้วครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่หาอยู่หากินถิ่นพิจิตรครับผม พบกับผมนานุครับผม เย็นนี้ออกมาดักหนูอีกเช่นเคยครับผม หมายก็จะเป็นนี่ครับ อีกหมู่บ้านหนึ่งครับผม เป็นหนองใหญ่ครับผม ใส่เลาะคันคลอง คันหนองนี่เลยครับผม ดูครับ รอยกัดหญ้าครับ ใหม่ๆ เลยครับผม นั่น นี่ครับ ทิ้งหลักฐานไว้ ดักไว้ตรงนี้หลังหนึ่งครับผม ผมดักมาแล้วครับ สองสามหลังแล้วครับ ตรงนี้ครับผม รอยกัดหญ้าใหม่ๆ เลยครับผม ดักไว้ตรงนี้ครับผม หมายนี้ครับผม เลาะๆ นาข้างๆ หนองครับผม อีกหลังครับผม <coughs> รอยกัดหญ้า <coughs> ดักไว้ตรงนี้หลังหนึ่งครับผม หลังสุดท้ายครับผม รอยกัดหญ้าตรงนู้นครับ นะครับ ดักไว้ตรงนี้ครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ลงกับดักคมมาแล้วครับผม ทั้งหมด 21 หลังครับผม หมายเดียวเลยครับ ขี่รถเลาะทางนี้ครับมา ใส่มา ยังไม่รอบหนองเลยครับผม ครับ ขี่ใส่เลาะทางมาเลยครับผม ทั้งหมด 21 หลังครับผม หมายข้างทางเนี่ยครับผม ป่าหญ้าขน รอบหนองนี่ครับผม ไปครับ ยังไงก็มาลุ้นติดตามรับชมด้วยกันพรุ่งนี้เช้าเลยครับผม ว่าผลงานเราจะมีมากน้อยเพียงใดครับผม ติดตามตอนเช้ากันเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ได้เวลามาเก็บกู้กับดักกันแล้วครับผม ไปครับ ไปลุ้นไปพร้อมๆ กันครับผม นี่ลงไปสี่หลังครับผม หลังแรกว่าไง เอ้า กลับลั่นครับผม กลับลั่นแต่ไม่ได้ตัว ข้าวกินหมดเลย โอ้โห หลังแรกก็กลับลั่นไปแล้วครับผม แต่ไม่ได้ตัว อื้อหือ เป็นยังไง มาลุ้นอีกหลังครับผม นี่ ตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้ครับผม ตรงนี้เหมือนเดิมครับผม ไม่ลั่น ไม่มีตัวเข้าครับผม ลุ้นอีกสองหลังฝั่งนี้ครับผม ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ครับผม อ้าว ขาวๆ เอาเรียบร้อยครับผม หลังนี้ โอ้ แต่เป็นหนูท้องขาวครับผมนั่น เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม แต้มแรกครับผม เป็นหนูท้องขาวครับ ไปลุ้นหลังสุดท้ายครับผม จุดนี้ เหมือนเดิมครับผม โอ้ ดูร่องรอยกัดหญ้าเยอะนะครับ ตัวนี้ จุดนี้อยู่หวังเลยครับผม ไม่เข้าครับ รอยกัดหญ้าก็เยอะครับตัวนี้ จุดนี้ มาดูอีกจุดนี้ครับ จุดหนึ่ง สองหลังเหมือนกันครับผม โอ้โห เนี่ย ค้างเยอะครับผม หลังแรกว่าไง โอ้ เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว ดูอีกหลังครับ โอ้ย เปียก หลังนี้ก็ไม่มีตัวเข้าครับผม เหมือนเดิม นี่ไม่คุ้มค่าเลยครับผม ลุยไปเปียกหมดครับผม ใส่ไว้สองหลังเหมือนเดิมครับ ไม่มีตัวเข้าเลย มาอีกจุดนี้ครับผม จุดนี้อีกสองหลังครับ จะมีตัวหรือเปล่า สองหลัง จุดเมื่อกี้ลุยไปเปียกหมดเลยครับผม ตรงไหนวะ หลังแรกของเรา ใส่ข้างบนหรือข้างล่าง ก็เหมือนเดิมครับผม หลังแรกเนี่ย ไม่มีตัวเข้า ดูอีกหลังครับผม โอ้ หลังนี้ก็เหมือนเดิมครับ มีร่องรอยกัดหญ้าแต่ร่องรอยเก่า เหมือนเดิม ไปครับ ไปลุ้นอีก ต่อไปเลยครับผม ผ่านมา 7-8 หลังแล้วครับผม ได้หนูท้องขาวน้อยไปตัวเดียวเอง มาดูจุดนี้ครับผม หลังหนึ่ง จุดที่มั่นใจว่ามีร่องรอยการกัดหญ้าก็ไม่ได้ตัวแล้วครับผม นี่ก็เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวเข้า มาลุ้นอีกหลังครับผม ใส่ไปโล่งๆเลยครับ เหมือนเดิมครับผม เอ้า เฮ้ย มีการขยับ เขี่ยกับกินข้าวหมดเลยครับผม ดู กัดหญ้าใหม่ๆเลยนะครับ ไอ้หญ้าที่เป็นข้อวางไว้ตรงนี้ครับ มานั่งแทะจนหมดเลย เออ ฉลาดครับผม มันมีตัวแต่ไม่เข้า เขี่ยกินข้าวหมดเลยครับผม ไปครับ มาลุ้นจุดนี้สามหลังครับผม ผ่านมาครึ่งทางแล้วครับผม ยังได้แค่หนูท้องขาวน้อยไปแต้มเดียวเองครับผม ดูจุดนี้เขามาล่ออะไรครับ น่าจะล่อนกครับผม ล่อนกเป็ดน้ำหรือนกกวักนี่แหละครับ ใช้ฮอนและใช้เสียงครับผม เสียงเรียก ปล่อยเขา เรามาลุ้น <coughs> กับดักเราดีกว่าครับ กับเหล็กวงเดือน ผ่านมาแล้วครึ่งทางแล้วครับผม เพิ่งได้หนูท้องขาวน้อยไปแต้มเดียวเอง จุดที่มั่นใจก็ไม่เข้าแล้ว เหลืออีกจุดสองจุดที่มั่นใจครับ หลังนี้ว่าไง โอ้ เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวเข้า มาดูหลังนี้ครับผม หลังที่ว่ามั่นใจหน่อย มีรอยกัดหญ้า จะเข้าหรือเปล่า เอ้า กับหายแล้วครับผม กับลั่น ลั่นฟาวครับผม เออ ลั่นฟาวจริง อื้อหือ อะไรเนี่ย นะครับ รอยกัดหญ้าเพียบเลย แต่ลั่นฟาว โห ตายแล้ว ดูขนครับผม ดูขน หลุดครับผม เอ๊ะ ตายแล้ว หลังที่มั่นใจก็ลั่นครับ แต่ลั่นฟาวไม่ได้ตัวครับผม ดูขนยังอยู่ ยังติดอยู่เลยครับเนี่ย ตาย ไปลุ้นหลังฝั่งนู้นกันเลยครับผม อีกหลังสุดท้ายจุดนี้ มาลุ้นหลังสุดท้ายครับผม ไม่มีร่องรอยด้วยครับผม โอ้ เหมือนเดิมครับผม นะครับ ไม่มีร่องรอยก็เหมือนเดิม มาดูหลังนี้ครับผม โอ้ เหมือนเดิมเลยครับผม ไม่มีตัวเข้าครับผม รอยกัดหญ้าก็มี มาดูอีกหลังครับผม เอ้า เหมือนเดิมครับ ไม่มีตัว ไม่มีหนูเข้าแล้วครับ ดูฝูงนกครับผม ฝูงนกอะไรไม่รู้ น่าจะแห้วแล้วครับผมวันนี้ ผ่านมาครึ่งทาง เกินครึ่งทางแล้วครับผม เพิ่งได้หนูท้องขาวน้อยไปแต้มเดียวเอง ไปครับ ลุ้นอีกสองสามหลังครับ สี่หลังครับ ดูหลังนี้ครับผม เหมือนเดิมครับผม มาลุ้นอีกหลังครับผม <coughs> จะมีความหวังหรือเปล่าเนี่ย เอ้า กับหายครับผม กับหาย จุดที่ไม่มีร่องรอยนะครับ ใส่มั่วๆไป โอ้โห เรียบร้อยครับผม ใส่บิ๊กเบิ้มมาแล้วครับผม เนี่ยครับผม เดี๋ยวเก็บก่อนครับ ครับผม ใหญ่มาก เท่าแมวเลยครับ แต้มที่สอง นึกว่าจะแห้วแล้วครับผม นี่ครับผม หางเท่านิ้วโป้งเลยครับผม ไปลุ้นจุดต่อไปกันครับผม มาลุ้นอีกหลังครับผม น่าจะเป็นสองหลังสุดท้าย โอ้ เหมือนเดิมครับผม จุดนี้ไม่มีตัว ดูหลังสุดท้ายครับผม จะมีตัวมีแต้มเพิ่มอีกหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเดิมครับผม รอยกัดหญ้าก็มีใหม่ๆครับผม จุดนี้ แต่ไม่มีตัวเข้า มาสรุปผลงานครับผม นี่ครับ สองแต้มครับผม แต่กับดักยังไม่ครบอีกหลังครับ ต้องตามหาก่อนครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เก็บกู้กับดักครบมาแล้วครับผม 21 หลังครับผม มาดูผลงานเลยครับผม นี่ครับ สองแต้มงามๆครับผม อีกตัวหนึ่งเป็นหนูท้องขาวครับผม อีกตัว โอ้โห เท่าแมวเลยครับผม ใหญ่มาก ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม